สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องรายการที่มีแต่สาระมีความรู้และมีประโยชน์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะขอนำรหัสการกดสมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด มีทั้งความเร็ว 4 เมก 10 เมก 20 เมกของทางด้านเครือข่าย Ais เป็นโปรโมชั่นต่ออายุอัตโนมัติ พร้อมเล่น Wi-Fi ฟรี สมัครได้ทั้งเบอร์เก่าเบอร์ใหม่ สมัครได้ทั้งหมดเลยนะครับผมรหัส สมัครโทรฟรีทุกค่ายก็มีนะครับผมวันนี้จะขอนำเสนอโปรโมชั่น 2 แบบก็คือรหัสสมัครเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด แล้วก็รหัสสมัครโทรฟรีทุกค่ายนะครับผมสำหรับภายในช่อง IT มีสาระนะครับบางท่านก็อาจจะพอทราบข้อมูลกันอยู่บ้างแล้วว่าเป็นช่องที่มีแต่สาระมีแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับผมภายในช่องเนี่ย ก็จะมีเรื่องราวในส่วนของการแจกเงินจากโครงการภาครัฐ บัตรคนจนคนละครึ่งชิมช็อปใช้นะครับ เงินแจกพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรเป็นชาวไร่ชาวนาทุกโครงการนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเน็ตฟรีโทรฟรีโทรแล้วก็พร้อม รับมือถือฟรีอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าใครต้องการให้ผมลงอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยมีมากมายเลย หรือถ้าที่ผมบอกยังไม่มีก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ ผมก็จะลงให้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน กดรหัสสมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดก็จะมีกันอยู่ 3 ความเร็ว ความเร็วที่ 1 ก็คือความเร็ว 4 เมกความเร็วที่ 2 ความเร็ว 10 เมกความเร็วที่ 3 ความเร็ว 20 เมกโปรโมชั่นที่ผมบอกเนี่ยเป็นแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเล่นได้ตลอดทั้งเดือนนะครับต่ออายุอัตโนมัติทุกเดือน เล่น Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดเบอร์เก่าเบอร์ใหม่ก็สมัครได้ทั้งหมดนะครับแต่นะครับฟังดีๆ รหัสเน็ตที่ผมบอกไปเนี่ยมันยังไม่สามารถโทรฟรีได้นะครับผมก็คือถ้าจะโทรแบบปุ่มกดอะไรแบบนี้โทรไม่ได้ ท่านจะต้องกดรหัสสมัครโทรฟรี เสริมเข้าไปอีกนะครับผมโอเคครับไปติดตามรับชมกันได้นะครับ ถ้าใครที่ต้องการสมัครก็ทำตามผมได้เลยนะครับ สำหรับการสมัครเน็ตนะครับผม อันแรกเนี่ยจะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว 4 เมกต่ออายุอัตโนมัติ ซึ่งโปรโมชั่นนี้ผมขอแจ้งก่อนนะครับว่า ใครที่ซื้อซิมใหม่ หรือใครที่มีเบอร์เก่า หรือใครที่อยู่ค่ายอื่นก็สามารถสมัครได้ทั้งหมดทุกคน แต่เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปแล้วกันเนาะรวมยอดทีเดียวว่าเราจะสามารถใช้ซิมเก่า ซื้อซิมใหม่หรือคนละค่าย จะมาใช้โปรโมชั่นนี้ได้อย่างไรนะครับผมสำหรับโปรนี้นะครับ ท่านจะได้รับความเร็วอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด เล่นได้ตลอดทั้งเดือน ไม่ลดความเร็วอยู่ที่ 4 เมกต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 เดือน นั่นก็หมายความว่าท่านสมัครครั้งแรกเพียงครั้งเดียว ระบบจะต่ออายุอัตโนมัติให้ท่านนาน 6 เดือนไปเลยครับผม โปรโมชั่นนี้นะครับ วันแรกที่ท่านสมัครเสียเงินค่าสมัครเดือนละ 150 หรือครั้งแรกเนี่ยจ่ายไปก่อนนะครับ 150 โดยการเติมเงินเข้าซิมการ์ดไป 150 นะครับผมแล้วก็ให้ทำการกดรหัสสมัครนะครับไปที่เบอร์ดอกจัน777ดอกจัน967สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับย้ำอีกครั้ง ดอกจัน777ดอกจัน967สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผมแต่ถ้าใครที่ บอกว่าเป็นซิมเก่านะครับต้องการสมัครอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับผมส่วนเบอร์ใหม่เนี่ยก็กดสมัครได้เลยนะครับรวมไปถึงคนที่ใช้ค่ายอื่นอยู่ต้องการมาใช้โปรนี้ของ Ais เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปรวมยอดอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับโปรนี้เล่น Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดด้วยนะครับรหัสกดสมัครย้ำอีกครั้งนะครับดอกจัน777ดอกจัน967สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผมโอเคครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของรหัสกดสมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดของทางด้านเครือข่าย Ais เป็นโปรโมชั่นความเร็ว 10 เมก มันจะมีกันหลักๆเนี่ยตอนนี้ก็จะมีกันอยู่ 4 เมก 10 เมกนะครับผมแล้วก็ 20 เมกนะครับโปรนี้นะครับจะเป็นโปรราคากลางๆก็คือราคาอยู่ที่เดือนละ 200 บาทนะครับผมต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 เดือนการต่ออายุอัตโนมัติผมลืมบอกไปนะครับทุกโปรโมชั่น สมมุติท่านสมัครไว้วันที่ 1 นะครับผมตอนสิ้นเดือนประมาณวันที่ 30เนี่ยระบบจะต่ออัตโนมัติดังนั้นนะครับให้ท่านเติมเงินสะสมเข้าไปให้ครบก่อนถึงวันต่อโปรสัก 2-3 วันนะครับเพราะว่าพอถึงวันที่ 30 โปรจะได้ต่ออัตโนมัติได้นะครับถ้าท่านลืมเติมเงินอันเนี้ยอาจจะทำให้ตัวท่านไม่สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้อีกต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ขอแจ้งเตือนกันไว้ก่อนนะครับโปรนี้จะได้ความเร็วแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่ที่ 10 เมก เพียงแค่เดือนละ 200 บาทต่อเดือนเท่านั้นเดือนแรกเติมเงินเข้าไปเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่านะครับผมเติมเงินเข้าไปเลย 200 หลังจากนั้นก็กดรหัสสมัครได้ที่เบอร์ดอกจัน777 968 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับย้ำอีกครั้งดอกจัน777ดอกจัน968สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็2รหัสแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นรหัสที่3คือรหัสสมัครเน็ต Ais ไม่อั้นแบบไม่ลดสปีดความเร็ว 20 เมกต่ออายุอัตโนมัตินะครับเช่นเดียวกันครับโปรโมชั่นนี้นะครับผมมันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่า แต่ละโปรเนี่ย4 เมก 10 เมกเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยน้องๆเด็กๆเล่นไปเลยครับ20 เมกไปเลยนะครับผมโปรนี้เพียงแค่เดือนละ300 บาทเท่านั้นและข้อดีก็คือต่ออายุอัตโนมัติเช่นเดียวกันเลยครับผมก็คือถ้าสมัครวันที่ 1 จะต้องเติมเงินสะสมเข้าไป ก่อนถึงวันต่อโปรสัก 2-3 วันนะครับผมจะได้ให้ระบบต่อโปรโมชั่นท่านได้นะครับถ้าต่อไม่ได้ก็อาจจะทำให้ไม่สามารถใช้โปรนี้ได้อีกต่อไปนั่นเองนะครับทั้งโปรความเร็ว4 เมกนะครับ4 เมก 10 เมกและ 20 เมกโปรทั้งหมดที่ผมกล่าวเนี่ยต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 เดือนนะครับผมแต่ว่าถ้าครบ 6 เดือนแล้วอันนี้ จะต้องรอระบบก่อนนะครับว่าเขาจะต่อให้ท่านอีกหรือเปล่า อันนี้ไม่สามารถตอบได้นะครับผมก็เบื้องต้นก็จะเป็นรหัสตามที่ผมแจ้งไป ในส่วนของโปรไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว 20 เมกต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 เดือนเนี่ยโปรนี้นะครับ ครั้งแรกที่ท่านเติมเงินเข้าไปก็คือ 300 บาท หลังจากนั้นก็กดรหัสสมัครได้ที่เบอร์ดอกจัน 777 ดอกจัน 9124 สี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยนะครับผมทั้งโปร 4 เมก 10 เมกและ 20 เมกของ Ais ในเดือนนี้ สามารถเล่น Wi-Fi ฟรี ฟรีนะครับผมฟรีคือยังไงครับ อย่างเช่นท่านเดินทางไปห้าง ไปตามร้านค้าหรือไปตามจุด Wi-Fi หรือที่มี hotspot ของทางด้านเครือข่าย Ais เนี่ยท่านก็สามารถ ใช้งานผ่าน Wi-Fi ของ Ais นะครับเพิ่มความเร็วเน็ตได้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของคนที่ใช้เบอร์เก่านะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปย้ำนะก่อนนะครับผมอันนี้ผมขอบอกรหัสก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับ สำหรับโปรที่ผมบอกไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 4 เมกนะครับ 10 เมก 20 เมก 3 โปรนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับผมท่านจะต้องซื้อโปรเสริมโทรฟรีเข้าไปนะครับผมก็คือเติมเงินเพิ่มแล้วก็กดรหัสสมัครนะครับอย่างเช่นท่านซื้อโปร 4 เมกไปแล้วนะครับ ถ้าต้องการโทรฟรีด้วยทุกเครือข่ายก็ให้เติมเงินเข้าไปอีก 50 บาทนะครับ59 นะครับผมโปร 4 เมกเช่นเดียวกันสมัครแล้วโทรฟรีไม่ได้ก็ให้เติมเงินเข้าไปอีก 59 แล้วกดรหัสสมัครนะครับ 20 เมกเหมือนกันครับผมโทรฟรีไม่ได้นะครับให้เติมเงินเข้าไปอีก 59 บาทสำหรับโปรนี้นะครับ เป็นโปรโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ 15 นาที ถ้าโทรเกินอาจจะเสียค่าบริการเพิ่ม ดังนั้นแนะนำให้โทรทัก 13 หรือ 14 นาทีก็พอนะครับผม หลังจากนั้นก็โทรใหม่นะครับ วางสายก่อนแล้วก็โทรใหม่นะครับ ราคา 59 ต่อเดือนต่ออายุอัตโนมัตินาน 3 เดือน รหัสกดสมัครดอกจัน 777 ดอกจัน 9184 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผมย้ำนะครับ โปรนี้เป็นโปรโมชั่นเสริม ที่ไม่เกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ต 4 เมก 10 เมก 20 เมกเนี่ยอันนี้ท่านก็จะต้องเติมเงินแล้วก็กดรหัสสมัครไปก่อน หลังจากนั้นถ้าต้องการโทรฟรีเพิ่มก็ให้เติมเงินนะครับอีก 59 บาท แล้วก็ กดรหัสสมัครตามที่ผมแจ้งนะครับผม ท้ายคลิปนะครับในส่วนของคนที่ต้องการใช้นะครับ เบอร์เก่าหรือเบอร์ใหม่อะไรแบบนี้สมัครผมขอแนะนำนะครับผมถ้าง่ายสุดก็ ให้ซื้อเบอร์ใหม่นะครับผมแล้วก็กดรหัสสมัครตามที่ผมแจ้งได้เลยนะครับผมถ้าท่านบอกว่ามีซิมเดิมอยู่แล้วล่ะจะทำยังไงซื้อใหม่มาเราจะทำยังไงก็ให้เอาซิมเบอร์ใหม่เนี่ยไปใส่ในซิมการ์ดหรือช่องซิมการ์ดที่2นะครับผมหลังจากนั้นก็เปิดใช้อินเทอร์เน็ตในช่องซิมการ์ดที่2ง่ายไหมครับอันนี้ง่ายสุดแล้วนะครับผมท่านสามารถซื้อซิมใหม่แบบนี้หรือแล้วก็เปลี่ยนได้ทุก6เดือน6เดือนหรือท่านบอกว่าเอ้ย Ais ไม่แรงไม่เร็วคลื่นไม่ครอบคลุมก็ซื้อซิมการ์ดของค่ายอื่นมาใส่ช่องซิมที่2เนี่ยนะครับผมแล้วก็สมัครเน็ตเดี๋ยวผมจะลงให้ของ True กับ Dtac ด้วยนะครับผมก็ ใส่ได้ช่องที่ 2 แล้วก็เปิดเน็ตนะครับผมอันนี้ง่ายสุดแล้วสำหรับซิมใหม่สำหรับซิมเก่าโอเคครับผมซิมเก่าเนี่ยมันจะมีเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆก็คือซิมเก่าที่เป็นของเครือข่าย Ais ก่อนเนาะถ้าเป็นของเครือข่าย Ais เนี่ยให้ ถ้าใครมีเงินอยู่แล้วเนี่ยก็ลองทำการกดสมัครไปเลยนะครับถ้าสมัครไม่ได้ทำยังไงอันเนี้ยสำคัญถ้าสมัครไม่ได้เนี่ยให้ท่านนะครับย้ายไปเครือข่ายอื่นก่อนย้ำนะครับให้ย้ายไปเครือข่ายอื่นก่อนนะครับผมซึ่งระยะเวลาการย้ายค่ายเดี๋ยวนี้เร็วมากถ้าท่านย้ายเช้าพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วครับผมกลายเป็นว่าท่านใช้เบอร์เดิมนะครับย้ายเครือข่ายอื่นหลังจากนั้นนะครับผมพอท่านย้ายไปเครือข่ายอื่นแล้ว ก็ให้ท่านย้ายกลับมาเข้าเครือข่าย Ais เห็นไหมครับผมง่ายๆแค่นี้เองครับท่านก็กดรหัสสมัครตามที่ผมแจ้งไปก็ได้แล้วครับผมง่ายไหมครับแต่มันอาจจะดูว่าเอ้ยใช้เวลาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าท่านต้องการใช้เบอร์เดิมย้ำก่อนนะครับว่าถ้าท่านต้องการใช้เบอร์เดิมของ Ais ที่สมัครโปรนี้แต่ว่าถ้ากดแล้วสมัครไม่ได้ก็ต้องทำตามผมคือย้ายค่ายจาก Ais เนี่ยไปเครือข่ายอื่นแล้วก็ย้ายจากเครือข่ายอื่นกลับมา Ais ง่ายๆแค่นี้เองครับผมและสำหรับใครที่ใช้เบอร์เดิมของเครือข่ายอื่นไม่ว่าจะเป็นTrue หรือ Dtac เนี่ย ก็แค่ย้ายจาก True หรือ Dtac มาอยู่ในระบบเครือข่าย Ais หลังจากนั้นก็กดรหัสสมัคร เห็นไหมครับผมง่ายมากนะครับไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้สับสนไม่ได้วุ่นวายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งบางท่านนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยเบอร์เก่าเนี่ยมันจะทำยังไงก็ง่ายๆแค่นี้เองครับผมง่ายๆเลยครับหนึ่งก็คือกดไปเลยสมัครไปเลยถ้าไม่ได้ก็ย้ายจาก Ais นี่แหละไปเครือข่ายอื่นก่อนแล้วก็ย้ายจากเครือข่ายอื่นนี่แหละกลับมาแค่นี้เองครับถ้าอยู่เครือข่ายอื่นอยู่แล้วก็ย้ายจากเครือข่ายอื่นเข้ามา Ais ก็กดสมัครได้แล้วครับผมง่ายแค่นี้เองครับง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรหัสสมัครเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดถ้าใครที่ต้องการให้ผมลงรายละเอียดคลิปเกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจก็ ย้อนกลับนะครับคลิปไปดูใหม่ได้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับสำหรับรหัสการสมัครนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ